เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่ 44 อีหนิงชำเลืองมองหลัวอีซิวก่อนจะส่ายหน้า เฉินซื่อกำลังจะดีใจ แต่อีหนิงกลับพูดขึ้น ข้าไม่ทราบเจ้าค่ะ เฉินซื่อดึงมือของอีหนิงไปกุม ทอดถอนใจแล้วเอ่ย ก่อนหน้านี้เป็นป้าสะใภ้ที่ทำไม่ถูก บัดนี้ทุกคนต่างไม่กล่าวถึงเรื่องเหล่านั้นแล้ว อีหนิงยังโกรธเคืองป้าสะใภ้อยู่หรือ อีหนิงเพียงยิ้มน้อยๆ นางย่อมไม่มีวันลืมว่าในช่วงเวลาที่ท่านย่าเพิ่งจากไป เฉินซื่อก็จะให้นางย้ายออกจากห้องโถงหลักทันที และไม่มีวันลืมสิ่งที่เฉินซื่อทำ เอาเรื่องสมบัติที่ท่านย่าทิ้งไว้ให้นางมาลดทอนทรัพย์สินที่บ้านรองควรจะได้รับ ทว่าเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นอดีตไปแล้ว บัดนี้บ้านหลักและบ้านรองดูภายนอกรักใคร่กลมเกลียวกันดี ป้าสะใภ้อยากสอบถามเรื่องของญาติผู้พี่หมิงให้กระจ่าง เพื่อพี่หญิงห้าหรือเจ้าคะ อีหนิงถามตามตรง ความตรงไปตรงมาของนางทำให้เฉินซื่อต้องกล้ำกลืนถ้อยคำลงไป ไม่รู้ว่าควรจะพูดต่ออย่างไรดี เมื่ออยากจะใช้นาง ก็พะเนาพะนอเอาใจ หลานสาวอย่างนั้นหลานสาวอย่างนี้ เมื่อไม่อยากจะใช้ก็ปฏิบัติดุจศัตรูคู่แค้น ทำตัวราวกับเด็กน้อย ปีนั้นตระกูลกู้กับตระกูลหลัวไม่ค่อยติดต่อกัน เดิมนางยังหลงนึกว่าทั้งสองตระกูลไร้สัมพันธ์ต่อกันแล้ว แต่ยามนี้กู้จิงหมิงมีชื่อเสียงเลื่องลือตั้งแต่วัยเยาว์ ทุกด้านล้วนเป็นเลิศ นางย่อมต้องตายอยู่แล้ว แต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ต้องลองดู หากกู้จิงหมิงพึงใจในตัวสิวเจียเอ๋อเล่า เฉินซื่อมองแววตาใสบริสุทธิ์ของอีหนิง ก็พลันรู้สึกว่าตนรีบร้อนเกินไป นางยิ้มพลางพูด เหมยเจียเอ๋อ เรื่องสำคัญเกี่ยวพันกับทั้งชีวิตของอีซิว ผู้เป็นพี่สาวเจ้า ป้าสะใภ้ย่อมต้องกังวล มีบ่าวหญิงชรามาถามนาง เกี่ยวกับเรื่องการจัดงานเลี้ยง เฉินซื่อปิดฝาถ้วยน้ำชา พูดคุยกับบ่าวหญิงชรา หลัวอีซิวเดินออกมาจากกลุ่มฮูหยินเหล่านั้น ก่อนจะจับมือของอีหนิงไว้ กล่าวอย่างมีความสุข เจ้ากับท่านแม่ ดูท่าทางพูดคุยกันสนุกสนานเชียว กำลังคุยเรื่องอะไรกันหรือ อีหนิงยิ้มพลางโคลงศีรษะ นางไม่คิดว่าตระกูลกู้จะยอมให้กู้จิงหมิงแต่งงานกับบุตรีของอนุ ขณะเดียวกันกับหลัวอีซิวก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าว่าพี่หญิงห้าดีกับนางเยี่ยงนี้ นางจะกล่าววาจาที่ทำให้อีกฝ่ายต้องเสียใจได้อย่างไร ปล่อยให้ผ่านไปเช่นนี้ก็แล้วกัน หลินไห่หรูพาอีหนิงกลับไปยังห้องหลัก บอกให้นางอย่าเพิ่งกลับไป ก่อนจะให้สาวใช้ยกอาภรณ์มาให้นางดู ชุดแรกเป็นอาภรณ์ไหมทอสีแดงชมพูลายอิงลั่ว ชุดที่สองเป็นอาภรณ์แบบผ่าด้านหน้าสีฟ้าแดง ตรงข้อมือยังประดับด้วยเส้นไหมถักงดงามประณีต เจ้าดูสิ งดงามหรือไม่ หลินไห่หรูหยิบมาวางตรงหน้านาง ยิ้มพลางบีบแก้มนุ่มนิ่มของนาง แม่ไปที่เสียงรุ่ยใจเป็นเพื่อนพี่สะใภ้จึงประจวบเหมาะได้ทำเสื้อผ้าให้เจ้าสองชุด แม่เห็นป้าสะใภ้เจ้าตัดเสื้อผ้าให้พี่หญิงสี่พี่หญิงห้าของเจ้า จะอย่างไรก็ห้ามลืมเหมยเจียเอ๋อเด็ดขาด ยามนี้เจ้ากำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต อีหนิงฟังแล้วหัวใจก็สั่นสะท้านเบาๆ นางรู้ว่าแม่เลี้ยงดีต่อนาง แต่ทุกครั้งที่ได้ยินก็ยังรู้สึกดี นางมองดวงหน้ากระจ่างบริสุทธิ์ภายใต้แสงเทียนของหลินไห่หรู ยิ้มพลางเอ่ย ท่านได้ตัดให้ตนเองบ้างหรือไม่ วันเวลาผ่านนานไป หลัวเฉิงจางย่อมกลับไปอยู่ที่เรือนของเฉียวอีเหนียงมากกว่า อีหนิงอยู่กับหลินไห่หรู คล้ายว่าทุกเดือนจะมี 7-8 วัน ที่เขาอยู่ที่นี่กับหลินไห่หรู บัดนี้ผ่านช่วงฉูฝูแล้ว อีหนิงยังหวังว่าหลินไห่หรูจะมีน้องชายให้นางสักคน หลินไห่หรูโบกมือเป็นเชิงว่าไม่ต้อง จากนั้นก็พูดกับนาง แม่ว่าพี่หญิงหกของเจ้าคล้ายจะมีใจต่อญาติผู้พี่หมิงของเจ้า อีหนิงหยิบถั่วลิสงที่ต้มเสร็จแล้วบนโต๊ะ แกะทีละเม็ด วางลงบนจานเคลือบใบเล็ก เพียงนางไม่ทำเรื่องอะไรที่น่าอับอาย ท่านจะสนใจไปใยว่านางจะทำอะไร หากเลยเถิดย่อมต้องมีคนก้าวออกมาตบหน้านางเอง อีหนิงไม่รู้สึกกังวล หลินไห่หรูพูดด้วยความกลัดกลุ้ม ญาติผู้พี่หมิงของเจ้าคนนี้ยอดเยี่ยมนัก น่าเสียดายที่อายุห่างจากเจ้ามากไปสักหน่อย เท่าว่าก็ไม่ถือว่าเลวร้าย หากพวกเจ้ามั่นหมายกันจริง ให้เขารอเจ้าอีกสัก 2-3 ปีก็ได้แล้ว หลินไห่หรูครุ่นคิดจนตกอยู่ในภวังค์ผงกศีรษะคล้ายตรึกตรองเสร็จเรียบร้อย ถั่วลิสงติดอยู่ในลำคอของอีหนิง นางสำลักไออยู่ครู่หนึ่ง บรรดาบ่าวรับใช้หญิงชราเห็นเช่นนั้น ก็รีบยกน้ำร้อนเข้ามา ทั้งป้อนทั้งทุบหลังให้หลุดลงไป อีหนิงลูบอก พูดอย่างยากลำบาก ท่านแม่ ท่านอย่าได้กล่าววาจาเช่นนี้อีก ญาติผู้พี่หมิงอายุเท่าไหร่ ส่วนข้าเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กัน แล้วอย่างไรเล่า หลินไห่หรูโน้มตัวลงเอ่ยกับนาง แม่มีหลานสาวคนหนึ่ง มั่นหมายตอนอายุ10 ขวบ ฝ่ายชายอายุมากกว่านาง6 ปี หลังนางผ่านช่วงปักปิ่นก็แต่งออกไป เพราะฝ่ายชายอายุมากกว่านางเล็กน้อย จึงรักเอ็นดูนางอย่างล้นเหลือ เพราะกลัวว่านางจะไม่มีความสุข กระทั่งห้องข้างสักห้องก็ไม่มี ทุกคนต่างกล่าวกันว่า หลานสาวของแม่ผู้นี้วาสนาดี แต่งออกไปให้คนรักเอ็นดู คนอายุ20ต้นๆแล้ว เท่าว่ายังดูเหมือนอายุ15-16 อีหนิงย้อนถามนาง จะมีเช่นนี้อยู่สักกี่คนกัน เคราะห์ดีที่หลินไห่หรูเพียงพูดไปเรื่อยเปื่อยเท่านั้น เรื่องมั่นหมายของอีหนิงยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึง นางมักเกิดลางสังหรณ์ว่าอีหนิงจะต้องออกเรือนเร็ว นางยังอยากให้อีหนิงอยู่เป็นเพื่อนนางอีกสักหลายปี ในบ้านนี้นางชอบอีหนิงมากที่สุด หากอีหนิงแต่งออกไป นางก็แทบอยากจะติดตามไปด้วย หากต่อไปบ้านสามีเกิดรังแกอีหนิงเล่า หากอีหนิงมีเงินทองไม่พอใช้ หรือสามีของอีหนิงอยากจะฮุบสินเดิมเล่า หลินไห่หรูคิดแล้วก็รู้สึกหวาดหวั่นในภายหน้า เมื่ออีหนิงถึงเวลามั่นหมาย นางจะต้องจับตามองให้ดี ด้านนี้หลินไห่หรูกำลังขบคิดปัญหาสำคัญ ซึ่งเกี่ยวพันถึงชั่วชีวิตของอีหนิง แต่อีหนิงกลับหาวอด เดินกลับไปนอน ปล่อยให้แม่เลี้ยงค่อยๆครุ่นคิดไปก็แล้วกัน วันรุ่งขึ้น อีหนิงถูกคนปลุกตั้งแต่เช้าตรู่ ท้องฟ้าด้านนอกยังไม่ทันสว่าง มีเพียงบ่าวหญิงชราที่กำลังปัดกวาดเช็ดถู บนท้องฟ้ายังมีดวงดาวแขวนอยู่หลายดวง มือเล็กของอีหนิงปิดปากหาวอด ส่วนหลินเหม่ากำลังยืนอยู่เบื้องหน้านาง ด้วยสีหน้ากระตือรือร้น กล่าวว่า ญาติผู้น้องอีหนิง เจ้ากล่าวว่าวันนี้จะไปเดินเล่นที่ภูเขาด้านหลัง ไม่ง่ายเลยกว่าอีหนิงจะคุ้นชินกับเตียงใหม่ กำลังหลับสบาย เมื่อได้ยินเสียงดังนั้นก็อยากจะหยิกเขาให้ตาย ฟ้ายังไม่ทันสาง จะไปเดินเล่นอะไรที่ภูเขาด้านหลัง หลินเหมาเห็นท่าทางงัวเงียของนาง ก็ยิ่งรู้สึกว่านางน่ารัก ดูคล้ายกับลูกสุนัขตัวน้อย ที่เขาเคยเลี้ยงไว้ ทั้งวันเอาแต่นอนขดอยู่ในตะกร้า เมื่อตื่นก็มีสภาพเช่นนี้ หากแหย่นิ้วเข้าไปแกล้งมัน มันก็จะดูดนิ้วเขา ประหนึ่งกำลังดูดนม น่ารักเหลือล้น หลินเมาตบใบหน้านุ่มนิ่มของนางเบาๆ เอ่ยเร่งเร้า ญาติผู้น้องรีบตื่นเร็วเข้า พวกเราไปปีนเขากันเถอะ ในที่สุดอีหนิงก็ลุกขึ้นกัดฟันกรอด เสียจื้อให้ห้องครัวทำบะหมี่ให้ญาติผู้พี่ชามนึง รอจนเขากินเสร็จแล้วค่อยมาปลุกข้านางเดินกลับไปยังห้องอุ่นสะบัดรองเท้าทั้งสองข้างออก แล้วมุดตัวเข้าไปในผ้านวม ซุกตัวอยู่ในผ้าห่มไม่เคลื่อนไหว ก่อนจะกลับสู่ห้วงนิทราไปอีกครั้ง คาดไม่ถึงว่าเจ้าเด็กนี่จะมีอารมณ์หงุดหงิดเวลาตื่นนอน หลินเหม่ามองเสียจื้อที่ยังไม่ตอบสนอง ก็พูดกับนาง คุณหนูของพวกเจ้ากล่าวว่าจะเชิญข้ากินบะหมี่ ข้าอยากได้บะหมี่เนื้อฉีก ราดด้วยน้ำปรุงรสงา2 ช้อน เสียจือเป็นคนอารมณ์ดี นางคลี่ยิ้มยอบกาย ก่อนจะออกไปสั่งการห้องครัว รอจนอีหนิงตื่นขึ้นอีกครั้ง ก็พบว่าในชานเรือนของนาง มีคน4 คนกำลังนั่งอยู่ เสียจือเดินเข้ามา ยิ้มพลางเอ่ยกับนาง เมื่อสักครู่คุณชายญาติผู้พี่กู้เดินมา ได้กลิ่นหอมของบะหมี่จึงเข้ามาขอบะหมี่ชามหนึ่ง ต่อมาคุณหนูหกก็เดินตามกลิ่นหอมเข้ามา มาขอบะหมี่อีกชามหนึ่ง บัดนี้กำลังทำบะหมี่ของคุณหนูห้าอยู่ บ่าวคิดว่าคงเป็นเพราะบะหมี่ของห้องครัวเล็กของพวกเราหอมเป็นพิเศษ เจียเอ๋อต้องการสักชามหรือไม่ อีหนิงแสดงสัญญาณเป็นเชิงว่าไม่ต้อง ญาติผู้น้องอีหนิงตื่นแล้วหรือ กู้จิงหมิงวางตะเกียบลง ยิ้มอย่างมีมารยาท วางคิ้วมีความน่ามองงามสง่า ได้ยินว่าวันนี้เจ้าจะพาพี่ชายห้าหลินไปเที่ยวภูเขาด้านหลัง ไม่รู้ว่าข้าจะติดตามไปด้วยได้หรือไม่ หลัวอีเหลียนเงยหน้ามองอีหนิง ยิ้มเล็กน้อย หากจะว่าไป ตั้งแต่ที่ท่านย่าจากไป ข้าก็ไม่ได้ไปที่ภูเขาด้านหลังตั้งนานแล้ว พิธีศพครั้งก่อนก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งไปหรอกหรือ แม่นางอีเหลียนป่วยเป็นโรคหลงลืมหรือไรทว่าอีหนิงไม่ได้พูดสิ่งใด เพียงยิ้มกล่าว ญาติผู้พี่เหมายังอยากไปอยู่หรือไม่ หลินเหมาที่กำลังเลือกเนื้อสัตว์ในชามขึ้นมากิน เลิกคิ้วทันที ไป เหตุใดจะไม่ไปเล่า เพิ่งจะรุ่งสาง แผนการเดินทางท่องเที่ยว1 วัน ณ ภูเขาด้านหลังของตระกูลหลัวก็เริ่มต้นขึ้น หลินเหมาแทบจะใช้วิธีหิ้วตัวอีหนิง เพื่อให้นางเดินนำอยู่ด้านหน้า ช่วงเวลาที่อยู่บ้าน เขาท่องเขาล่องแม่น้ำทั้งวัน เรื่องแค่นี้ไม่ถือเป็นปัญหา จะรังเกียจก็แค่อีหนิงเดินช้าเหลือเกิน กู้จิงหมิงเดินตามอยู่ด้านหลังอย่างมั่นคง และดูผ่อนคลาย วันนี้หลัวอีซิวสวมกระโปรงหางหงงดงามตัวหนึ่ง ไม่ค่อยเหมาะกับการเดินขึ้นเขาสักเท่าไหร่ ส่วนหลัวอีเหลียนสวมกระโปรงจันทราทรงกลด เมื่อก้าวทีก็พลิ้วไหวดุจละลอกคลื่น งดงามดั่งดอกบงกช อย่างไรก็เป็นคุณหนูที่ถูกเลี้ยงมาอย่างทนุถนอม หลัวอีเหลียนเดินได้สักพัก ก็กล่าวว่าเหนื่อยแล้ว แววตานุ่มนวลดุจระลอกน้ำ มองไปยังกู้จิ่งหมิง ท่ามกลางแสงอรุณ เขายิ่งดูสง่าผ่าเผย นางยิ่งมองก็ยิ่งหวั่นไหว น้ำเสียงนุ่มละมุนอ่อนระโหยโรยแรง ข้าเริ่มเหนื่อยแล้วจริงๆ ญาติผู้พี่หมิง เดินรอข้าหน่อยได้หรือไม่ หลัวอีซิวเหยียดหยันอยู่ด้านข้าง ข้าจำได้ว่าตอนงานศพท่านย่า น้องสาวหกยังเดินเหินได้กระฉับกระเฉงดีมิใช่หรือ เหตุใดวันนี้จึงรู้สึกเหนื่อยแล้วเล่า ใบหน้าหลัวอีเหลียนแดงเรื่อ คลี่ยิ้มโดยพลัน พี่หญิงห้ากำลังหมายถึงอะไร ข้าไม่เข้าใจ ทว่าวันนี้กระโปรงของพี่หญิงห้างดงามวิจิตรนัก ข้าว่าหากท่านสวมในวันแต่งงานของพี่ชายใหญ่ ต้องดูเหมาะสมเป็นแน่ ไฉนวันนี้จึงเอาออกมาสวมแล้วเล่า ไม่เร็วไปหน่อยหรือ อีหนิงฟังพวกนางสองคนโต้คารมกัน มุมปากก็กระตุก เพราะนางเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด จึงต้องเป็นคนไปเกลี้ยกล่อม นางกำลังจะก้าวเดิน ทว่าหลินเมากลับยื่นแขนออกมาขวาง กระซิบเสียงต่ำข้างหูนาง เจ้าดูสิ กำลังสนุกเลย จะเข้าไปขวางทำไมกัน อีหนิงกัดแขนของหลินเหมาที่ยื่นออกมาทันที นางออกแรงเพียงเล็กน้อย หลินเหมาปล่อยนางด้วยอารามตกใจ บนแขนปรากฏรอยฟันเรียงเป็นระเบียบสองแถว ดวงตากลมโตของอีหนิงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ญาติผู้พี่เมารู้สึกว่าเช่นนี้สนุกหรือไม่ หลินเมามองนางที่เดินไป แถบผ้าไหมสีเขียวอ่อน ซึ่งใช้ผูกผมพลิ้วไหวตามสายลมแผ่วเบา เส้นผมนุ่มละเอียดชวนสัมผัส เขากดแขนตนเอง รับรู้ได้ถึงเส้นเลือดที่เต้นตุบๆบริเวณนั้น เหมือนจะเจ็บเล็กน้อย รอยยิ้มของเขาค่อยๆจางลง สีหน้าพลันเข้มขึ้น อีหนิงเดินเข้าไป แต่กลับไม่ได้ห้ามปราม พี่สาวของนางทั้งสองคนยังคงตั้งท่าใส่กัน การหาเรื่องใส่ตัวไม่ใช่เรื่องดีนัก นางส่งยิ้มให้กู้จิงหมิง พูดกับเขา ญาติผู้พี่หมิง ที่เชิงเขาด้านหลังมีสระบัว ทิวทัศน์งดงามมากเช่นกัน หรือพวกเราจะไปที่นั่นกันดีเจ้าคะ เมื่อหลัวอีเหลียนได้ยินก็ยิ้มออกมา การเดินขึ้นเขาเป็นความคิดที่ผิดมหันต์จริงๆ นางเอ่ย เวลานี้ดอกบัวสายในสระกำลังผลิบาน ญาติผู้พี่หมิงทันได้ชื่นชมพอดี แต่หลัวอีซิวกลับหัวเราะขึ้น น้องสาวหกเรียกญาติผู้พี่ได้คล่องปากนัก ไม่รู้ว่าญาติผู้พี่ของเจ้าคนนี้เรียกขานเจ้าว่าอย่างไร เขาเป็นญาติผู้พี่ของอีหนิง แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าด้วย อีหนิงฟังแล้วก็รู้สึกปวดหัว กู้จิงหมิงย่อมเห็นแก่หน้าของญาติผู้น้องตนเอง จึงกล่าวว่าไปดูสระบัวก็เป็นความคิดที่ดี คนทั้งกลุ่มเดินลงเขาไปตามทางเดิน อีหนิงสาธยายให้กู้จิงหมิงฟังว่าในสระเลี้ยงบัวสายไว้กี่สายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ออกดอกตอนไหนฤดูใด กู้จิงหมิงไพล่มือไว้ด้านหลัง พินิจมองอีหนิงที่ตัวเตี้ยกว่าเขาหนึ่งช่วงศีรษะอย่างตั้งใจ ส่วนหลัวอีซิวกับหลัวอีเหลียนยังคงปั้นท่าใส่กันอยู่ ขณะอีหนิงกำลังพูด ก็มีสาวใช้คนหนึ่งค่อยๆวิ่งเข้ามา สีหน้าตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อวิ่งมาถึงก็หยุดอยู่หน้าอีหนิง ยอบตัวลง คุณหนูเจ็ด คุณชายสามกลับมาแล้วเจ้าค่ะ กลับมาพร้อมกับคุณชายใหญ่ รถม้ามาถึงกำแพงบังรัศมีแล้วเจ้าค่ะ ฮูหยินให้บ่าวมาแจ้งข่าวแก่คุณหนู กู้จิงหมิงสัมผัสได้ว่าแววตาของเด็กสาวคนนี้ ซึ่งมักดูเรียบเฉยอยู่เป็นนิดเปลี่ยนไป ทันทีที่ได้ยินชื่อของคุณชายสาม ทั้งร่างก็ราวกับเปล่งประกายขึ้นมา ไม่รั้งรอที่จะผละจากไป บัวสายอะไรต่างๆล้วนถูกลืมไว้เบื้องหลัง2 ปีที่ผ่านมา อีหนิงได้ยินข่าวของหลัวเซินยวนอยู่เสมอ เขาได้รับคำชื่นชมจากใต้เท้าซุน เป็นที่รู้จักทั่วเมืองหลวง บทความที่เขาเขียนออกมา ได้รับการยกย่องว่าล้ำเลิศ เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้ในจดหมาย ล้วนเป็นอีหนิงได้ยินมาเอง สิ่งเหล่านี้ประกอบโครงร่างขึ้นเป็นหลัวเซินยวน ที่ดูลางเรือนห่างไกล ไม่ใช่พี่ชายสามของนาง ทว่าในที่สุด ตอนนี้เขาก็กลับมาเสียที แล้วจะไม่ให้อีหนิงตื่นเต้นได้อย่างไร นางวิ่งไปทางกำแพงบังรัศมี ไม่สนใจหลินเหมากับกู้จิงหมิงที่อยู่ด้านหลัง บริเวณกำแพงบังรัศมี มีรถม้าคันหนึ่งจอดอยู่ พวกบ่าวรับใช้กำลังขนของลงมาจากด้านหลังรถม้า แสงอาทิตย์สาดกระทบกำแพงบังรัศมี แผ่นหลังของร่างสูงตระหง่านร่างหนึ่งหันหลังให้นาง เขาสวมเสื้อคลุมกันลม คล้ายกำลังจ้องมองสิ่งใด แผ่นหลังนั้นดูแปลกตาไปเล็กน้อย ทว่าเพียงมอง อีหนิงก็จำได้ทันทีว่าเป็นเขา ริมฝีปากนางหยักโค้งเป็นรอยยิ้ม วิ่งเข้าไปกอดเอวเขาจากด้านหลัง ยิ้มพลางตะโกนเรียก พี่ชายสาม ร่างที่ถูกนางกอดนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะหมุนตัวกลับมาช้าๆ อีหนิง หลัวเซินหยวนมองศีรษะที่ฝังอยู่ตรงตัวเขา เขาค่อยๆดึงนางออก อีหนิงถึงได้เห็นใบหน้าของหลัวเซินหยวน คิ้วเข้มนั้นยังคงดูสง่าผ่าเผยทว่าหว่างคิ้วกลับสุขุมเคร่งขรึมขึ้น ความสดใสของหนุ่มน้อยแปลเปลี่ยนเป็นความสง่างามของบุรุษ ดูเหมือนบ่าของเขาจะกว้างขึ้นเล็กน้อย ส่วนสูงก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว แต่นางเองก็สูงขึ้นเช่นเดียวกัน ยามนี้สูงเท่าช่วงอกของเขาพอดี เมื่อพูดคุยกับเขายังต้องแหงนหน้า ใช้แรงเล็กน้อย อีหนิงไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว ควรรู้จักวางตัว หลัวเซินหยวนมองเครื่องหน้าทั้งห้าที่เติบโตขึ้นของนาง ดวงตากลมเมล็ดซิ่งกระจ่างใสเปี่ยมเสน่ห์ แม้กลิ่นอายของวัยเยาว์จะยังไม่จางหาย แต่กลับดูสดใสตราตรึง ใบหน้ารูปไข่ยังมีไขมันของเด็กน้อยอยู่ตรงแก้มอย่างชัดเจน ขาวเนียนอมชมพู เป็นเอกลักษณ์ของความน่ารักของเด็ก ดูเหมือนนางจะสูงขึ้นเล็กน้อยด้วย ไม่ได้พบกันนาน2 ปีแล้ว หลัวเซินหยวนกระชับมือที่จับข้อมือนางไว้ โดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นว่านางไม่มีสิ่งใดผิดปกติจึงคลายมือออก คิ้วขมวดมุ่น กล่าวอย่างเนิบช้า เหตุใดอายุมากขึ้น แต่นิสัยกลับไม่ยอมโต ต่อไปไม่อนุญาตให้ทำตัวไม่สำรวมเช่นนี้อีก เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเป็นข้า อีหนิงมองเขา ฉีกยิ้มตาหยี อย่างไรนางก็ไม่มีวันจำผิดคน นางยื่นมือไปจับมือใหญ่อันแสนอบอุ่นของเขาไว้ เดินไปทางห้องหลักพลางเอ่ย ท่านแม่ทำความสะอาดเรือนเฟิงเซี่ยถังเอาไว้แล้ว เมื่อท่านกลับมาก็เข้าพักได้ทันที ท่านให้ข้าฝึกพวกเพลงเหล่านั้น ข้าก็ฝึกแล้ว ถึงจะเล่นได้ธรรมดาไปสักหน่อย แต่อย่างน้อยพี่หญิงสี่ก็กล่าวว่าพอเป็นทำนองแล้ว อาจารย์ผู้เฒ่าซ่งสอนข้าวางหมาก ฝีมือข้าตอนนี้ พอนับว่าทัดเทียมกับอาจารย์ผู้เฒ่าซ่งแล้ว มีสู้ท่านมาลองเล่นกับข้าสักตา อีหนิงคิดว่าอย่างไรหลัวเซินหยวนก็ไม่มีทางเชี่ยวชาญไปเสียทุกด้าน ยามปกติไม่ค่อยเห็นเขาวางหมาก ไม่แน่นางอาจจะชนะเขาก็ได้ เมื่อมองท่าทางของเด็กน้อยที่เปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง มุมปากของหลัวเซินหยวนก็อยากยก ตอบรับเสียงเบา ตกลง อีหนิงดีใจอย่างยิ่ง กระทั่งตอนเดินยังกระโดดโลดเต้น หากมือของนางคลายออก หลัวเซินหยวนก็จะออกแรงกระชับมือนางไว้ แม้เขาจะไม่พูดอะไรตลอดทาง ทว่ามือจับจูงอีหนิงไม่ยอมปล่อย บ่าวรับใช้กับองครักษ์ที่ติดตามเขาอยู่ด้านหลัง ขนหีบไปที่เรือนเฟิงเซี่ยถัง หลัวเซินหยวนจูงเจ้าเด็กน้อยไปคารวะหลินไห่หรู เขาสะบัดชายเสื้อคุกเข่าลง หลินไห่หรูรีบเข้ามาประคองเขาลุกขึ้น นี่คือบุตรชายเจียหยวนของนาง การคุกเข่าบ่อยๆ จะเป็นการบ่อนทำลายสถานะของเขาหรือไม่ หลัวเซินยวนนั่งลง บ่าวรับใช้ยกน้ำชาเข้ามา เขาเอ่ยถามหลินไห่หรู เหมยเหมยเชื่อฟังหรือไม่ขอรับ อีหนิงนั่งอยู่ข้างกายเขา เท้าคางทอดถอนใจ ยามที่หลัวเซินหยวนไม่อยู่ นางรู้สึกว่าตนเองได้กลับไปเป็นหลัวอีหนิงที่แท้จริง แต่ทันทีที่หลัวเซินหยวนกลับมา นางก็ต้องกลับไปเป็นเด็กน้อยอีกแล้ว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ